อ่านการ์ตูนแนวโรแฟนตรงที่ inumanga.com คามิล่าออกไปข้างนอกอีกแล้วงั้นเหรอ ครับ เฮ้ย ยีเด็กที่เมื่อก่อนหมกตัวอยู่แต่ในบ้าน ขนาดฉันขอร้องให้ออกไปข้างนอก ก็ยังยากเลย เป็นเพราะราเนีย เพราะเด็กคนนั้นอย่างนั้นเหรอ ยีเด็กโง่ คงไม่ได้ร้องไห้คร่ำครวญกลับกุ้มอยู่คนเดียวอีกใช่ไหม เอ้ย ว่าแต่ นี่นายตั้งใจมาหาฉันเองเลยเหรอ นอกจากท่านพ่อ หมอนี่ก็ไม่ใช่คนที่คิดจะดูแลใครนี่ คุณหนูคามิล่าไหว้วานผมมานะครับ คามิล่าเนี่ยนะ ฉันบอกให้ออกไปสูดอากาศข้างนอกบ้างไงเล่า อีตาคนนี้นี่ ขืนอยู่แบบนั้น พี่ก็อาจจะราขึ้นทั้งตัวก็ได้นะ คุณหนูฝากมาบอกตามนั้นเลยครับ ฮะ จำเป็นต้องเลียนเสียงแบบนั้นด้วยหรือไง <laughs> ให้ตายสิ ฉันไม่ใช่เด็กน้อยสักหน่อย งั้นผมไปเตรียมอาหารให้เลยนะครับ ฝากด้วยล่ะ ท่านพ่อเรียกหนูเหรอคะ
ฉันเรียกเธอมา เพราะว่าฉันมีของจะให้นะ รับไปสิ ฉันคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับเธอดีนะ
นี่มันสร้อยคอหินเวทนี่ ได้ยินข่าวว่าช่วงนี้กำลังเป็นที่นิยมเลย <laughs> เก็บอาการ เก็บอาการ
เห็นว่าทุกคนนะมีสร้อยคอแบบนี้กันคนละเส้นเลยนะ
ก็คงจะอย่างนั้นล่ะ เพราะก่อนหน้านี้หนูก็เพิ่งเช็คตารางสรุปยอดขายไปเองค่ะ
หรือว่าเธอไม่ชอบมันอย่างนั้นเหรอ
<laughs> เปล่าค่ะ หนูชอบมากๆเลยละค่ะ แต่รู้สึกเหมือน หนูจะได้ของที่แพงเกินไปนะคะ
แพงอะไรกันพ่อจะทำให้ลูกสาวแค่นั้นไม่ได้เชียวหรอ
<laughs> สวยจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอโทษนะ ที่ดูเหมือนช่วงนี้นะจะมีเรื่องที่ทำให้เธอรู้สึกผิดหวัง
หลังจากที่ราเนียเข้ามาที่บ้านหลังนี้ ท่านพ่อก็เป็นห่วงความรู้สึกของฉัน บางที สร้อยเส้นนี้ก็อาจจะซื้อมาเพราะอยากทำให้ฉันสบายใจขึ้นก็ได้ แต่ว่า ก็ไม่เลวแฮะ <laughs> ถึงจะไม่รู้เป้าหมายของราเนียอย่างแน่ชัด แต่ฉันก็มั่นใจว่าเธออยากจะขับไล่ฉันออกไป เธอทำตัวเป็นตัวแทนของลูกสาวแท้ๆ ที่จิตใจดีเราก็น่าสงสาร และคงอยากจะทำให้ฉันกลายเป็นนางร้ายที่รังแกลูกสาวในไส้ แต่ว่าแบบนั้นน่ะกลับทำให้ท่านพ่อ รู้สึกสงสารฉันยิ่งกว่าเดิมอีก ไหนๆเธอก็เป็นคนเริ่มแล้ว งั้นฉันจะช่วยสมทบอีกแรงจะดีไหม ท่านพ่อ ของแบบนี้นะราเนียควรเป็นคนได้รับมันไม่ใช่หรอคะ
ว่าไงนะ
ถอนะราเนียหนูจะกล้า
คามิล่า กล้างั้นเหรอทำไมเธอถึงพูดจาแบบนั้นล่ะ ฉันซื้อสร้อยเส้นนี้มาให้เธอนะ ส่วนของเด็กคนนั้นนะฉันจะจัดการเอง เธอไม่ต้องกังวลหรอก
ขอโทษนะคะท่านพ่อ
เธอจะขอโทษไปทำไมกัน
หนูรู้สึกผิดกับราเนียเหลือเกิน ถ้าราเนียเอาแต่ขัดขาให้ฉันล้ม ต่อให้ฉันล้ม ฉันก็จะไม่ยอมล้มคนเดียวเด็ดขาด ฉันจะคว้าเธอไว้ แล้วเราก็ต้องล้มตายไปพร้อมกันสิ <laughs> พอดีว่าปกติฉันค่อนข้างเจ้าคิดเจ้าแค้นน่ะ
ว่าแต่ว่าสมาคมการค้านั่นน่ะชื่อแปลกอยู่นะ
คะ
สมาคมการค้าโกดเนี่ยนะ ต่อให้หมอนั่นจะเป็นคนยกสมาคมการค้าให้ แต่ดูเหมือนจะยกให้กับคนแปลกๆสินะ
เวรกรรมชื่อนั้นมันแปลกขนาดนั้นเลยหรือไง
แถมยังยกกิจการที่รายได้ดีขนาดนั้นให้อีกต่างหาก
รีบบอกท่านให้เร็วที่สุดดีกว่า ฉันจะปกปิดเรื่องที่ฉันเป็นเจ้าของสมาคมการค้าต่อไปไม่ได้ ในสถานการณ์ที่มีการขุดหินเวทเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ การตบตาของดยุคซอฟเฟลและแบล็กชาโดว์น่ะ ต่อให้เป็นดยุคเซปราก็คงจะลำบากอยู่ดี เอ๊ะ ฉันกำลังได้รับความช่วยเหลืออยู่เยอะเลยนี่ เพราะนอกจากเรื่องที่สถานที่ทำงานใหม่สำหรับชะล้างหินเวทแล้ว เขาก็ยังมาช่วยรักษาความลับให้ฉันด้วย ดูเหมือนว่าฉันคงต้องไปพบเขาเร็วๆนี้แล้วล่ะ ฮะ
สวัสดีค่ะ
ถึงจะไม่มีเหตุผลให้ฉันเกลียดเป็นพิเศษ แต่ก็ไม่คิดอยากจะสนิทด้วยอยู่ดี ไม่ได้อยากจะเสวนาด้วยขนาดนั้น แล้วก็ ฮะ หนังสือเล่มนั้นมัน หนังสือที่นักเวทผู้โด่งดังทั่วทวีปเขียนขึ้นมาเมื่อไม่นานมาแล้วนี่ ทั้งที่ฉันพยายามลองตามหามาแล้ว แต่ก็คว้าน้ำเหลวนะ หนังสือนั่นน่ะ ของเธอเหรอ
ค่ะอ๋อใช่ค่ะ คนที่ฉันเคยรู้จักให้ฉันมานะคะ
หนังสือเวทเนี่ยนะ เธอใช้เวทมนต์ได้ด้วยเหรอ
พอดีว่าฉันสนใจเวทมนต์มากพอสมควรเลยละค่ะ ก็เลยใช้ได้นิดหน่อยค่ะ <laughs> ฉันยังเป็นแค่มือใหม่อยู่เลยนะคะ แต่เวทมนต์ของฉันได้ผลเป็นพิเศษในการรักษานะคะ
ทำไมฉันถึงไม่รู้นะ ว่าที่ฉันสัมผัสได้ถึงพลังเวทจางๆอะ อย่างว่าล่ะ ฉันก็ไม่ได้คิดที่จะมองเธอเต็มตาด้วยซ้ำนี่
คุณเคยอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเหรอคะ
เปล่า
งั้นฉันให้ยืม เอาไหม
ฉันยืมได้เหรอ
<laughs> แน่นอนสิคะ
เธอชื่อราเนียใช่ไหม ขอบคุณที่ให้ยืมหนังสือหายากนะ มาที่นี่มีธุระอะไรเหรอ <laughs> ท่าน ฉันมาพิสูจน์นะคะ ว่าอย่างน้อยฉันก็มีเศษเสี้ยวจิตสำนึกอยู่บ้างนะคะ จิตสำนึกอะไร รับไปสิคะ จิตสำนึกของฉันนะ ของหวานทั้งนั้นเลยสินะ นี่ฉันทำเองเลยนะคะ ขอโทษนะ แต่เอาไปแจกจ่ายคนอื่นด้วยจะได้ไหม เอ๊ะ ท่านไม่ชอบขนมหวานหรอคะ พอดีคนในครอบครัวของฉันไม่มีใครชอบกินของหวานเลยนะ ค่ะ แต่อาเซียนกินเก่งมากเลยนะคะ อาเซียนเนี่ยนะ กินเก่ง เอ๊ะ ถึงจะแอบเลือกกินอยู่บ้าง แต่เขากินของที่ฉันทำให้จนหมดจริงๆนะคะ เธอบอกว่าเจ้าเด็กนั่นกินหมดเลยใช่ไหม แต่เขาเกลียดอาหารหวานแบบนี้เข้าใส่เลยนะ ยิ่งกว่าฉันเสียอีก ใครเหรอคะ อาเซียนเหรอ เจ้านั่นนะแทบจะไม่แตะผลไม้เพราะว่ามันหวานด้วยซ้ำ เที่ยวนะ แล้วทำไม ไม่รู้สิ นอกจากอาเซียนแล้ว เพลโตกับรูทวิวเองก็ไม่ได้ชอบอาหารของหวานสักเท่าไหร่เหมือนกัน สองคนนั้นก็ไม่ชอบ ท่านพี่รูทวิวก็ไม่ชอบอาหารหวานๆอย่างนั้นหรอคะ เป็นไปไม่ได้ แล้วใครกันล่ะ ที่สวาปามของว่างที่ฉันทำจนเกลี้ยงเลยล่ะ คนละคนกันหรือไง รับเพิ่มไหมคะ เจ้าพวกนี้นี่ ถ้าไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบสิ แต่ดันฝืนกินของพวกนั้นเนี่ยนะ ท่านพี่ อ๋อ คามิล่า ฉันเข้าไปได้ไหมคะ เข้ามาสิ เอ๊ะ ตันตันตัน <laughs> ดูน่าอร่อยใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ฉันเตรียมช็อกโกแลตที่หอมหวานสุดๆมาให้เลยล่ะค่ะ ใส่ช็อกโกแลตไซรัปเข้าไปเยอะเลยด้วย งั้นหรอ <laughs> ส่วนเครื่องดื่มที่ฉันเตรียมก็เป็นสมูทตี้ที่ใส่น้ำตาลพูนๆมาให้ด้วยล่ะค่ะ รูทวิวก็ไม่ชอบของหวานจริงๆด้วยฮะ งั้นที่เขากวาดของหวานจนเรียบมาโดยตลอด แสดงว่าเขาตั้งใจจะรีบจัดการของให้เกลี้ยงให้หมดไปเร็วๆอย่างนั้นหรอ ทานสิคะ ท่านพี่ <laughs> ทานอันนี้ทานอันนี้ดีกว่านะคะ เนี่ยเป็นพุดดิ้งที่ทำมาจากชาดำเลยนะคะ ไม่หวานมาก แล้วก็ขมนิดๆ รสชาติดีเลยล่ะค่ะ ทำไมคะ หรือจะให้ฉันเปลี่ยนเป็นเค้กดี ไม่เป็นไร ก็พอกินได้ฮะ ถึงฉันจะกินได้แค่ชิ้นเดียวก็เถอะ
ทุกคนมาอยู่ที่นี่เองสินะคะ ฉันไม่นึกว่าคามิล่าจะมาอยู่ที่นี่ด้วย ก็เลยเอามาแค่ของท่านพี่รุดวิวน่ะ จะทำยังไงดีล่ะ ฉันขอโทษด้วยนะคะ
ไห้ไม่รู้กับผีน่ะสิ เยนั่นนะแอบดูอยู่จนเห็นว่าเธอออกมาจากห้องครัวเลยนะ แล้วก็รู้อยู่แล้วด้วยว่าเธอมาหารูทวิวน่ะ
อ๋อ จริงสิ คามิล่า ช่วงนี้น่ะ ฉันกำลังเรียนเวทมนต์จากท่านราวีอยู่ล่ะ
เรียนเวทมนต์จากราวีเหรอ
ค่ะ เข้าใจดีมากๆเลยล่ะค่ะ ถ้าคามิล่ามาเรียนเวทมนต์ด้วยกันก็คงจะดีนะคะ
<laughs> ราวีคนนั้นจะใจดีเนี่ยนะ นี่คาดหวังให้ฉันอิจฉาอยู่หรือไง เธอมาที่นี่ทำไมล่ะ
อ๋อ ฉันกลัวว่าท่านพี่จะหิว หลังฝึกซ้อมกลับมา ก็เลยมาเตรียมอาหารให้นะคะ ต้องทานตอนร้อนๆนะคะ ถึงจะอร่อย ฉันรับรองรสชาติเลยค่ะ เพราะเจอราดมาช่วยทำด้วยนะคะ
เฮ้ย ฉันขอตัวก่อนนะคะ ถึงจะไม่สบอารมณ์ที่ราเนียเล่นตุกติก แต่ฉันตั้งใจแค่ว่าจะไม่ยอมยกตำแหน่งนี้ให้ง่ายๆ และไม่คิดจะทำลายความสัมพันธ์ของครอบครัวด้วย แถมเขาก็ยังเป็นพี่ชายแท้ๆด้วยนี่ แค่เรื่องที่พวกเขาสืบสายเลือดเดียวกัน ฉันก็ไม่ควรเก็บมาใส่ใจแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันไปส่ง เดี๋ยวสิ ถ้านายออกไปส่งฉันตอนนี้ เราจะเอายังไงกันต่อเล่า
แต่ว่าต้องทานตอนที่มันยังร้อนนะคะ
ไม่ล่ะ ฉันไม่กิน ต่อไปเธอไม่ต้องทำมาแล้วก็ได้นะ เพราะคามิล่าทำให้ฉันอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ ท่านนักบวชเซรา
อ๋อ คุณพระ ยินดีต้อนรับนะคะ ราเนีย ฉันรู้เรื่องแล้วนะ ฉันได้ยินว่าคุณเจอพ่อแท้ๆแล้วหรอคะ เป็นพรของท่านมิราชพระผู้เป็นเจ้าเลยล่ะค่ะ นี่ท่านสังฆราชเดเนียลก็กำลังรอคุณอยู่เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ ฉันก็ได้รับการติดต่อก็เลยมาที่นี่พอดีนะคะ
เดินทางเข้าไปทางนั้นได้เลยนะคะ สังฆราชเดเนียล
ท่านสังฆราชเดเนียลคะ
มาแล้วเหรอ โล่งอกนะครับ ที่คุณยังไม่ถูกไล่ออกจากบ้านนะ
แน่นอนสิคะ
แต่ว่าดูว่าจะคืบหน้าช้ากว่าที่คิดนะครับ
คือว่า
ไม่รู้หรอกครับ ว่าพวกคำแก้ตัวใช้ไม่ได้ผลกับลัทธินะ
ขออภัยด้วยนะคะ ต้องขออภัยจริงๆค่ะ
ผมน่าจะบอกไปแล้วนะ ว่าหน้าที่ที่คุณได้รับมอบหมายนะมันสำคัญแค่ไหน
ฉันรับทราบค่ะ
คุณทราบจริงๆหรอครับ การที่ผมมอบร่างนี้ให้คุณดูแล นั่นแปลว่าผมหวังกับคุณไว้มากขนาดนั้นเลยยังไงล่ะครับ
ฉันจะจำเอาไว้ค่ะ
ผมได้ยินมาว่า คุณยังไม่เป็นที่ยอมรับในฐานะลูกสาวอย่างที่ควรเลยนี่
พอดีท่านในยุคซอฟเฟลขี้ระแวงกว่าที่คิดนะคะ
จะแก้ตัวอีกแล้วเหรอ เราไม่มีเวลาเยอะขนาดนั้นนะครับ คุณต้องจับหลักให้ได้ ก่อนที่สัตว์เทพจะฟื้นพลังเต็มที่ อย่าลืมนะครับ ว่านี่คือโอกาสเดียว ที่เราจะส่งคนของลัทธิเข้าไปสืบในตระกูลผู้พิทักษ์ได้นะ
เข้าใจแล้วค่ะ แต่ว่า ถ้าจะให้เขายอมรับเป็นลูกสาว ยังไงก็ต้องมีเหตุก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราจัดการเรื่องนั้นให้เองครับ ผมน่ะจะสร้างเวทีให้คุณได้แสดงความสามารถที่มีได้อย่างเต็มที่เลย อ๋อ เมื่อไม่นานมานี้เบื้องบนติดต่อมาด้วยนะครับ
เบื้องบนหรอคะ
ใช่ ท่านอัลเบรโตรโดยจะสนใจคุณมากเป็นพิเศษเลยนะ ผมเองก็คาดหวังมากเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ฉันจะจำเอาไว้ค่ะ งั้นก่อนอื่น ฉันขอยืมหนังสือเวทมนต์ของลัทธิต่ออีกหน่อย เพื่อทำให้คนที่ง่ายที่สุดในครอบครัวมาอยู่ข้างฉันก่อนได้ไหมคะ ว้าว ที่นี่ใหญ่จังเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าฉันจะได้มาเรียนในที่แบบนี้ด้วย ฉันนะดีใจมากๆเลยละค่ะ
งั้นหรอ ค่อยยังชั่วนะ ที่เธอชอบนะ ตายแล้ว ดูนั่นสิ คนคนนั้นนะ คนคนนั้นที่เห็นในสถานจัดปาร์ตี้เมื่อคราวก่อนนี้ <laughs> คนเยอะมากเลยนะคะเนี่ย หลายคนจำเธอได้เพราะเรื่องเมื่องานปาร์ตี้ตามคาดเลย ที่นี่ก็คือตึกสาขาวิชาเวทมนต์นะ
ที่นี่เองสินะคะ
งั้นฉันขอตัวก่อนก็แล้วกันนะ คามิล่า เธอมาทำอะไรถึงที่นี่นะจริงสิ อาเซียนก็อยู่ในสาขาวิชาเวทมนต์ด้วยนี่ เก่งรอบด้านเหลือเกินนะพ่อคุณมาหาฉันหรอ เปล่า งั้นเธอมาหาใครล่ะ ถ้าฉันจะมาที่นี่ ฉันจำเป็นต้องมาหาใครด้วยหรือไง ฉันน่ะแวะมาส่งเด็กคนนี้แป๊บเดียวนะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อราเนียนะคะ
ฮะ ถ้างั้นเธอจะกลับเลยเหรอ กลับเลยสิ แล้วนายจะให้ฉันทำอะไรที่นี่ล่ะ เดี๋ยวก่อน ที่มือนั่นน่ะ บาดเจ็บอะไรหรอ อ๋อ อันนี้ไม่มีอะไรหรอก เมื่อกี้น่ะ ฉันโดนปลายปากกาที่ราเนียใช้เขียนใบสมัครเข้าเรียนตวัดมาโดนนะสิ ส่งมือมาสิ นายจะร่ายเวทรักษาใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องอะไรของเธอ ฉันร่ายเวทมนต์ครั้งเดียวก็จบแล้วนะ เพราะงั้นถึงไม่ต้องไง ทำแล้วนายจะเหนื่อยนี่หรอ นายมีเรียนฟันดาบไม่ใช่หรอ ปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็หายเองนั่นแหละ ไม่จำเป็นต้องถึงขั้นใช้เวทมนต์หรอก แค่นี้ฉันไม่เป็นไรหรอก โห หายเกลี้ยงเลยอะ ดีใจจังเฮ้ยตายสิ เมื่อกี้เธอยังปฏิเสธฉันอยู่เลยนะ <laughs> ยังไงก็ขอบใจแล้วกัน ฉันเองก็ใกล้จะเริ่มคาบเรียนแล้วล่ะ งั้นไปจริงๆแล้วนะ
ตึกสาขาวิชาเวทมนต์ทั้งใหญ่แล้วก็กว้างมากจริงๆนะคะเนี่ย พอดีฉันย้ายเข้ามาอยู่ห้องเรียนระดับสูง ไม่ทราบว่าคุณพอจะพาฉันไปหน่อยจะได้ไหมคะ
เฮ้อ เธอ อยู่เงียบๆซะ เลิกพล่ามข้างหูฉันได้แล้ว ฉันรำคาญ
ขอโทษค่ะ คุณคือท่านอาเซียนใช่ไหม ฉันพูดอะไรเสียมารยาทไปหรือเปล่า
พอดีช่วงนี้ฉันทำตัวสงบเสงี่ยมก็ดันมีพวกขอทานมายุ่งมาวุ่นวาย นี่เตือนไว้ก่อนเลยนะว่าอย่าได้เรียกชื่อฉันสุ่มสี่สุ่มห้าเชียว
ขอโทษ
บอกแล้วไงว่าให้หุบปาก รู้เอาไว้ด้วยว่าเธอโชคดีที่ได้อยู่กับคามิล่า เพราะไม่อย่างนั้นฉันคงจะหักแขนเธอไปข้างนึงแล้ว
นี่คามิล่ายังไม่กลับมาอีกเหรอ
เห็นว่าจะกลับช้าเพราะว่าวันนี้มีกิจกรรมที่ชมรมนะครับ
อ๋อ ชมรมจิตอาสาที่ว่านั้น เพราะเด็กคนนั้นถ่ายทอดทักษะฟันดาบที่น่าตกใจให้เห็นในการแข่งขันล่าสัตว์ ฉันก็เลยคาดหวังว่าอาจจะมีนักดาบอัจฉริยะคนอื่นๆอีกที่ต่อจากรูทวิวก็ได้ แต่เจ้าตัวก็กลับมาบอกว่าไม่สนใจที่จะฟันดาบแล้วก็ล้มเลิกไป แถมหลังจากนั้นก็ยังไปเข้าชมรมจิตอาสาอีกต่างหาก ทำอะไรน่าตกใจให้เห็นตลอดเลยสินะ ทั้งที่ฉันคิดว่าถ้าเธอได้ลองทำไปสักพักอีกไม่นานเธอก็คงจะเบื่อแล้วก็ล้มเลิกไปเอง แต่เธอก็ยังอุตส่าห์รวบรวมสิ่งของที่กองอยู่ในห้องเก็บของไปบริจาค ถ้าเด็กคนนั้นน่ะต้องการอะไรก็คอยช่วยเหลือเธอด้วยล่ะ
ได้ครับท่านดยุก
แล้วเธอพอเรียนไหวหรือเปล่า <laughs> ค่ะ สนุกดีเลยล่ะค่ะ ถึงจะรู้สึกผิดขึ้นมาเวลาที่เห็นเธอเข้าหาฉันอย่างร่าเริงขนาดนั้น แต่ก็ยังยากอยู่ดี ฉันน่ะอึดอัดกับการมีอยู่ของเด็กคนนั้นอยู่มาก แม้ว่าจะเลิกสงสัยไปแล้วว่าเธอไม่ใช่ลูกสาวของฉัน แต่ทุกครั้งที่เด็กคนนั้นเรียกฉันว่าพ่อ ฉันก็จะรู้สึกตะขิดตะขวงแล้วก็ขนลุกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก คงจะเป็นเพราะฉันยังไม่ชินละมั้ง เดี๋ยวก็ค่อยๆดีขึ้นเองล่ะ
อาหารดูน่ากินทุกอย่างเลยนะคะ รีบทานสิคะ
เธอก็รีบกินเข้าเถอะ คราวนี้ ท่านต้องยอมรับฉันเป็นลูกสาวแท้ๆได้แล้วนะคะ ท่านดยุก
ตอนนี้แอดลุ้นมากเลยค่ะ ว่าเนื้อเรื่องต่อไปจะดำเนินไปยังไง ถ้าอยากรู้ติดตามได้ที่ EP หน้าเลยนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ